สวัสดีครับผมนายภูริ เขียวแก้วม ห้าทับสี่เลขที่สามครับวันนี้จะมาสอนเรื่องระบบหมู่เลือดและการทดสอบในหมู่เลือดครับโดยในระบบหมู่เลือดในร่างกายมนุษย์เนี่ยระบบหมู่เลือดเนี่ยในร่างกายมนุษย์เลือดจะมีการแบ่งประเภทตามแอนติบอดีบนเม็ดเลือดครับซึ่งซึ่งระบบที่ใช้กันมากที่สุดมีอยู่ สอง ระบบคือระบบ เอ บี โอ และระบบ อาร์ เอช ครับหรือว่า Rhesus System ครับโดยระบบ เอ บี โอ เนี่ยเลือดของมนุษย์จะแบ่งออกเป็นสี่สี่หมู่หลักได้แก่หมู่เลือด A B เอ บี แล้วก็ O ครับ โดยโดยตัวของมันจะเป็นแอนติโดยระบบ โดยหมู่เลือดเนี่ยจะมีแอนติเจนบนเม็ดเลือดแดงครับ หมู่เลือด A ก็จะมี A หมู่เลือด B ก็จะมี B หมู่เลือด เอ บี ก็จะมี เอ บี และหมู่เลือด O ก็จะไม่มีครับ โดยแต่ตัวเนี่ยถ้าจะทำการต่อต้าน จะต่อต้านตัวของแอนติแอนติบอดีในพลาสมาของสิ่งที่มันแตกต่างกันนะครับ โดยที่หมู่เลือด O เนี่ยจะเป็นหมู่เลือดที่สามารถให้ได้กับ ทุกหมู่เลือด แล้วก็หมู่เลือด เอ บี จะจะสามารถรับจากทุกหมู่เลือดได้ครับ โดยทั้งสองแบบนี้จะถูกเรียกว่า universal donor แล้วก็ universal recipient ครับ ต่อไปครับระบบ อาร์ เอช ครับ ระบบ อาร์ เอช เป็นการตรวจสอบว่ามีแอนติเจน อาร์ เอช ดี บนเม็ดเลือดแดงหรือเปล่า โดยจะมีอยู่สองแบบคือ อาร์ เอช อาร์ เอช บวกกับ อาร์ เอช ลบครับ ซึ่ง อาร์ เอช บวกก็จะเป็นมีแอนติเจน อาร์ เอช ดี ถ้าเป็นลบก็จะไม่มีแอนติเจนครับ โดยความสำคัญของ อาร์ เอช ในการมีความสำคัญในการดูการตั้งครรภ์ครับหากแม่มี อาร์ เอช ลบ แต่ลูกมีแต่ลูกในครรภ์เป็น อาร์ เอช บวกอาจจะเกิดปัญหาในการทำลายเซลล์เม็ดเลือดแดงของทารกได้ครับ ในบทที่สองครับในการทดสอบหมู่เลือดนั้น ในการทดสอบหมู่เลือดบนแอนติบอดีจำเพาะครับให้ดูจากบนตาราง ก็จะเห็นว่า แอนติจอ ตัวของ A แอนติเจนในวิธีการตรวจสอบก็คือเราจะทำการใช้ตัวของ เราจะทำการเติมเราจะใช้ตัวของสารแอนติบอดีต่อต้านต่อต้าน A และ B ครับ โดยถ้าเราทำการหยดตัวของสารแอนติบอดีต่อต้าน A เข้าไปครับ แล้วถ้าตัวของเลือดเนี่ยมันจับกับตัวนั้นครับ แปลว่าหมู่เลือดนั้นที่มาตรวจสอบเป็นหมู่เลือด A ถ้าเป็นของแอนติบอดีต่อต้าน B ครับ ถ้ามันหยดลงไปแล้วเลือดมันจับตัวกับ กับกับตัว B ครับ ก็แปลว่าหมู่เลือดนั้นเป็นตัว B ครับ ถ้ามันจับกับทั้งสองทั้ง A และ B ก็จะเป็นหมู่เลือด เอ บี ครับ และถ้าไม่จับกับตัวไหนเลยทั้งสองตัวนั้นจะเป็นหมู่เลือด O ครับ วิธีการตอบวิธีการทดสอบของ อาร์ เอช ครับ เราจะใช้ตัวของ anti anti อาร์ เอช ดี ครับ โดยการตรวจสอบถ้ามันมีการจับตัวกับเม็ดเลือดแดงแปลว่าเป็น อาร์ เอช บวก ถ้ามันไม่มีการจับตัวกับอะไรเลยจะเป็น อาร์ เอช ลบครับ ครับนี่ก็จะเป็นเนื้อหาที่จะเอามาทำการสอนและทำที่ใช้ในการสอนครับ ก็ทั้งหมดนะครับขอบคุณครับ